กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมสนอง ประโยคนี้เป็นจริงเสมอ วันนี้ได้ฟังข่าวที่น้องหมาไซบีเรียนถูกเจ้าของเอาน้ำร้อนราด และรู้สึกหดหู่ใจเป็นอย่างมาก สงสารน้องหมาที่ไม่มีทางต่อสู้หรือจะพูดขอร้องว่า อย่าทำ อย่าทำนะเจ้านาย จึงทำให้นึกถึงเรื่องกฎแห่งกรรมขึ้นมาทันที จากคลิปร้อนแรงวันนี้ที่น้องหมาพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ซึ่งเป็นหมาที่เจ้าของเลี้ยงดูอยู่มานานแล้ว มีความน่ารักตามประสาหมาพันธุ์นี้ มีความเชื่องและเป็นมิตรกับมนุษย์ ซึ่งในคลิปนั้นเป็นภาพที่เจ้าของกำลังดุว่าเจ้าหมาตัวนั้น และต่อมาก็ได้เอากาน้ำร้อนที่มีน้ำร้อนเดือดๆราดลงไปที่ตัวของเจ้าหมานั้น เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ปวดแสบปวดร้อน น่าเวทนาเป็นอย่างยิ่ง แม้เจ้าหมาอยากจะวิ่งหนี แต่เชือกที่ผูกล่ามเอาไว้นั้นทำให้มันยากที่จะหนีจากห้วงเวลาอันเลวร้ายนั้นไปได้ แต่ด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอด มันก็ดิ้นหลุดออกมาจนได้ แต่ทว่าสภาพบาดแผลของมัน ความแสบร้อน ปวดแสบปวดร้อนนั้นมันเพิ่งเริ่มเกิดขึ้น ต่อมามีผู้ใจดีเข้ามาช่วยเหลือมัน และพามันไปโรงพยาบาลสัตว์ มันถึงรอดเงื้อมือมาได้ เรื่องดังกล่าวนี้ทำให้คิดถึงเรื่องกฎแห่งกรรม กรรมใดที่ใครก่อไว้ย่อมตามตัวผู้นั้นเสมือนเงา ไม่ว่าจะผ่านไปกี่วัน กี่เดือน หรือกี่ปีก็ตาม กรรมนั้นก็ยังติดตาม ทำหน้าที่ของมันไม่ลดละ รอเพียงแค่เวลาที่เหมาะสม กรรมนั้นก็จะแสดงผลย้อนกลับสู่ตัวผู้กระทำนั้นอย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งกรรมของการเอาน้ำร้อนๆสาดหรือราด หรือทำให้ผู้อื่นหรือสัตว์อื่นได้รับอันตรายนั้น เมื่อกรรมส่งผล อาจจะมาในหลากหลายรูปแบบ เช่น อาจจะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ แล้วหม้อน้ำรถยนต์แตก และน้ำร้อนๆในหม้อน้ำนั้นก็ราดตัวเรากลับ ซึ่งก็เป็นไปได้ ซึ่งเคยได้ฟังเรื่องราวนี้จากประสบการณ์ของพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ท่านเคยประสบมา หรือหากภพชาติใด ท่านประกอบอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวหรือของร้อนๆ แล้วบังเอิญมีรถยนต์ขับแฉลบฟุตบาทเข้ามาชนร้านของท่าน หม้อน้ำแกงร้อนๆนั้นก็อาจจะหกราดตัว ซึ่งกรรมอาจจะมารูปแบบนี้ก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม แม้กรรมจะไม่สามารถทำให้หายหรือลบล้างกรรมได้ เพราะกรรมดีและกรรมชั่วนั้นแยกจากกัน ไม่สามารถลบล้างหรือเกลี่ยกลบกันได้ แต่ทว่าหากเราหมั่นสร้างความดี รักษาศีล ปฏิบัติสมาธิ แผ่เมตตา หรือทำบุญบ่อยๆ สะสมบุญไว้ เชื่อว่าหากกรรมดีมีมากกว่า หรือมีมากพอ ก็อาจจะทำให้กรรมชั่วนั้นไม่แสดงผล หรือแสดงผลน้อยลงน้อยลง และหากเราหมั่นแผ่เมตตา กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ สม่ำเสมอ มากๆ บุญที่ทำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนั้น อาจจะทำให้กรรมหรือความแค้นนั้นค่อยๆ ทุเลาลงได้ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หมั่นทำความดีสะสมบุญตลอดเวลา สม่ำเสมอ ในขณะที่กาย จิตของเรายังสมบูรณ์ ทำไว้เยอะๆ เถิด สวัสดี